โอ้โหยกดผิดโทษทีครับ ไปเลยยกที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
หัวเซิร์ฟกดผิดโอ้ยผีวาร์ปได้
อ่ะนะก็ขอจบลงกันเป็นเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ
ก็ ก็บอกอย่างเงี้ย โดนได้
อย่าลืมกด subscribe บาย
ว้ายแค่นี้อ่ะจบแค่นี้จริงอ่ะ
เอาครับ
กูงงเลย
ในเมื่อคนข้างๆจบไปแล้ว ส่วนผมก็ต้องไล่ตี creeper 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 creeper
ปึ๊บกดออกกูจบเลย รอไอ้เหี้ยนี่อีกคน
ชีวิตนี้พูดได้แค่สิบสี่
creeper ตาย ตาย
ไอ้นี่บริษัทเนี่ยไอ้มันจะออนไลน์กันได้ไหม
บุษแดงได้
ครับ GP Gamer ก็ขออัดประมาณ15 นาทีครับ เดี๋ยวของมันจะติดลิขสิทธิ์ครับ คงไม่ติดหรอกมั้ง หวังว่าทุกคนคงได้ยินเพลงนี้นะครับ เพลงอะไรวะ
เดี๋ยวโฟน
นั่นแหละเพย์โฟนนะครับ
ถ้าได้ยินนะ ถ้าได้ยินเลย
ถ้าได้ยินนะครับ
เน้นที่ผมแล้ว
ถ้าได้ยินนะครับ
ใครตีกูไอ้เหี้ยเจมไอ้สัตว์
อะไร
มึงอะตีกูไอ้เหี้ย
เอ้ากูเดินถอยหลังอยู่เกี่ยวอะไรกู
เฟซมึงเข้าแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเฟซเข้าเฮ้ยไป
ยังมีเรื่องไอ้สัตว์
เฮ้ยเฟซเข้าแป๊บนึง
ช่างเฟซมึงไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ยกูบอกว่าเฟซเข้า
ดู กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรมันเลยมันจะตีกูแล้ว
แล้ววิ่งเข้าใส่ทำไมนี่
กูจะวิ่งไปฟาร์มมึงไอ้สัตว์
เหลอวิ่งผ่านเหลอกูหิวมากเลยตอนนี้เอาผีตาย
เวลากูจะซีทีเบอร์
เฮ้ยวัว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 
คนเปิดเซิร์ฟกดออกนี่
มันต้องเป็นของกู
เออ
กูไว้ทั้งอันนี้เลย
ไอ้ว่าไปไหนละไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
กูเก็บไปแล้ว
เฮ้ย
กูยังไม่ได้ตีเลย
เชี่ยมันไรละไอ้เหี้ยตัวนี้มา
เอเดอร์แมน
นี่
โดดไงสองครั้งแล้วก็วิ่ง อย่างนี้อยู่ที่เดิม
เกลือแตก เจ้าช่วยกล้วยทอด
นายมันกากมาก
เก็บ TNT ก่อน ว่าไม่เก็บดีกว่า มันมาแล้วมันมาแล้ว
โตกระโดด วิ่งโดดดิ
มันมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ตายเหอะ
แต่มาโจเดี๋ยวกูช่วยเองแตกอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าเก็บของกูนะเว้ย
ไม่เก็บหรอกกูก็จะแตกแล้วเหมือนกัน
งั้นมึงจงแตกซะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมันคอยรอบสองมึงซีนเนี่ย
ฮะ
รอบสองไอ้สัส
ไอ้ซีนผีเยอะว่ะ
เฮ้ยเราหาแมป
เฮ้ยเจมปรับโหมดก่อนก็ได้มั้ง
ผมมาเล่นกันปะ
ได้
ของกูหายหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้
ฮะ
อะไรอ่ะ
สกายวอล
บอกก็ไม่ได้
เดี๋ยว
ต่อบอกไปเรื่อย
สกายบล็อกสกายบล็อก
สงสัยมันจะเข้า part หน้ามั้งเนี่ย เข้า part หน้ามั้งเนี่ย part นี้อ่ะสัก 3-4 นาทีมั้ง
อันนี้6 นาทีครับ
6 นาที คือว่าเยอะเฮ้ยออกแล้วเหรอ โอเคงั้นก็ขอจบแล้วกันนะครับ
โอ้ยควาย จบแบบดื้อๆเลยเดี๋ยวพระองค์
ตอนนี้มีคนมาไม่
ต้อง